อีกที่หนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด่นสำคัญมากๆของลั่วหยางแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่ง
ใช่
ก็คือศาลเจ้ากวนอู สุสานเนี่ยก็จะเหมือนสุสานของบุคคลสำคัญจีนในยุคโบราณที่เราเห็นไหลก็จะก่อเป็นเนินนะครับ
ครับ จะเป็นเนินเป็นเนินขึ้นไป
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีทำกำแพงล้อมกวนอูนี่เป็นบุคคลที่คนจีนให้ความเคารพนับถือสูงสุดคนหนึ่ง
คนหนึ่งทีเดียวแหละ
โดยไม่เว้นอาชีพสุจริตทุจริตเนี่ยนับถือกวนอูหมดนะฮะเราก็ได้ไปชมอีกที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็น
ครับ ก็นับถือหมด อือฮึ ไฮไลท์สำคัญเลย
ไฮไลท์สำคัญอาจจะบางคนอาจจะบอกเป็นอันดับหนึ่งของลั่วหยางก็ได้เพราะเป็นมรดกโลกด้วย
อ่า มรดกโลกด้วยฮะ
นะครับก็คือเป็นสภาพธรรมชาติที่ถูก
อือฮึ
สร้างสรรค์ขึ้นมาให้กลายเป็น
เป็นพุทธสถานเลยนะ
คูหาและเป็นพุทธสถานและเต็มไปด้วยร่องรอยของพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ต่างๆเนี่ย ถ้านับทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่เนี่ยรวมกันเนี่ยเป็นแสนองค์
เขาว่าเป็นแสนองค์แต่ว่าไม่ทราบมีใครเคยนับจริงหรือเปล่านะแต่เยอะจริงๆอยู่ริมแม่น้ำเอ่ออีเหออ่า
เป็นหน้าผาหินนะฮะอยู่ริมแม่น้ำที่เรียกว่า อี้เหอนะครับซึ่งเป็นสาขาหนึ่งที่จะไหลไปสมทบรวมกับแม่น้ำหวงเหอ
ของหวงเหอ ครับ
นะแม่น้ำเหลืองนั่นเองซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากลั่วหยางนะฮะหงเหมินใช่ไหมฮะอ่า
แม่น้ำเหลือง ฮะ ถ้ำหลงเหมินหรือว่าหลงเหมินสือขู่นะก็คือว่า
หรือถ้าแปลก็คือถ้ำประตูมังกร
ถ้ำประตูมังกรคือลักษณะของการแกะสลักภูเขาให้เป็นถ้ำและสร้างพระพุทธรูปเนี่ยมันเหมือนเป็นคติที่เป็นนิยมกันมากในศาสนาจริงๆไม่ใช่เฉพาะพุทธนะเราก็พบในศาสนาคริสต์ด้วยเหมือนกันอีก
อ่า อืม จุดเด่นที่สุดของถ้ำหลงเหมินเนี่ยเกิดขึ้นในยุคสมัยบูเช็คเทียน
ในสมัยบูเทียนโดยเฉพาะพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดของหมู่ถ้ำหลงเหมินก็คือพระพุทธรูปที่เขาเรียกอารามเฟิ่งเซียนเป็นพระพุทธรูปองค์ต้นมหึมา
อืม อืม อารามนี่หมายถึงตรงคูหานั้นที่มีการแกะสลักหน้าผาเข้าไปเป็นเป็นเป็นเวิ้งเข้าไปตรงนั้นอ่า
เป็นคูหาแกะ แกะ เป็นเวิ้งใหญ่แล้วมีพระพุทธรูปโอ้โหองค์มหึมา
อ่าใหญ่มาก
มากๆนั่นคือพระโพธิสัตว์มหาไวโรจนะ
ตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเดินทางไปที่ซีอานละ ซีอานเนี่ยเป็นเมืองที่คนไทยรู้จักชื่อดีมานานนะครับ โดยเฉพาะเป็นเมืองที่เรารู้จักปฐมจักรพรรดิของจีนคือ
ผู้ยิ่งใหญ่
จินซีฮ่องเต้หรือฉินสื่อหวงนะครับ
จินซีฮ่องเต้ นะฮะ
ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราต้องติดตามมันต่อครับ เป็นวัดที่แทบไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีคนไทยไปน้อยมากน้อยมาก
คนไทยแล้วกันคนไทยไปเที่ยว อาจจะเป็นอยู่นอกเส้นทางทัวร์ก็ได้โดยทั่วไปแต่ว่าทริปเนี่ยเราเราไปดูเป็นพิเศษเพราะว่าวัดนี้เนี่ย
ฮะฮะ
ตั้งใจที่จะไปดูคืองาน ประติมากรรมที่วิจิตรตระการตาและเก่าแก่จริงของวัดนี้นะครับเราเรียกวัดนี้ว่า
หาดูยากมาก ครับ